สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทรงเปิดอาคารบูรณมงคล เป็นอาคาร สิบสอง ชั้น จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารบริหารจัดการเชิงบูรณาการ เพื่อให้การบริการเป็นไปอย่างครบวงจร ภายในบริเวณเดียวกันแบบ One Stop Service และใช้เป็นอาคารสำนักงานอธิการบดี โดยรวมทุกหน่วยงานสายสนับสนุนงานบริหารของมหาวิทยาลัย ที่ขึ้นตรงกับอธิการบดี และหน่วยงานทางวิชาการ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริการแก่นักศึกษาและประชาชนบุคคลภายนอก ลักษณะอาคารแบ่งพื้นที่เป็นที่จอดรถ ที่ตั้งของสำนักงานต่างๆ และห้องประชุม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการวิชาการและการวิจัยของแต่ละคณะที่แสดงผลงานความก้าวหน้าในด้านต่างๆ แบ่งออกเป็น หก พื้นที่ อาทิ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สนองพระราชดำริ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ สาม หัวข้อ ได้แก่การใช้ประโยชน์กิจกรรมอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์ทรัพยากร การสำรวจทรัพยากรท้องถิ่น และการสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากร นวัตกรรมเกษตร จากคณะเทคโนโลยีการเกษตร และอุตสาหกรรมเกษตร เสนอผลงานเพาะพันธุ์ปลาแรดของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การประมง ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากปลาแรดของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร และข้าวโพดเทียน พันธุ์เทียนอยุธยา หกสิบ ของสาขาวิชาพืชศาสตร์ นวัตกรรมดิจิทัล จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอด้านมรดกวัฒนธรรม ในโลกความจริงเสมือน ระบบลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในการเวียนเอกสารโดยใช้ระบบบล็อกเชน และศูนย์พัฒนาผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าสีทอง นวัตกรรมอุตสาหกรรม จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เสนอแสดงผลงานต้นแบบเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซล และ แอล พี จี เป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเกษตร ส่วนคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เสนอผลงานเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และพ่นน้ำยากำจัดเชื้อไวรัส และผลงานหมวกกันน็อกจักรยานจากวัสดุชีวภาพ รีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เป็นมหาวิทยาลัยด้านวิชาชีพ และเทคโนโลยี มีหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ที่เน้นการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เป็นคณะที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตทางวิศวกรรม และสถาปัตยกรรม เพื่อรองรับการโยกย้ายแรงงานวิชาชีพ และสถาปนิกภายในประเทศสมาชิกอาเซียน